สวัสดีครับสำหรับใน content นี้เราจะมาดูวิธีการ download และติดตั้ง CapCut เวอร์ชัน Desktop กันนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า CapCut เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการผลิต content ได้อย่างหลากหลาย และส่วนมากก็จะนิยมใช้งานกันผ่านอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ เช่น โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ต วันนี้เราจะลอง download และติดตั้ง CapCut เวอร์ชัน Desktop ซึ่งก็จะเป็น CapCut ที่มีความสามารถในการทำงานบนสภาพแวดล้อมของเครื่อง computer หรือว่า notebook ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีพลังในการประมวลผลและขนาดหน้าจอหรือว่าหน่วยแสดงผลที่ดีกว่ามือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ การ download อันดับแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์ capcut.com ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่มุมขวาบนของหน้าจอของเว็บไซต์ CapCut นะครับ ก็จะมีปุ่มให้ download อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถชี้ไปที่ปุ่ม download ตรงนี้ ในเคสนี้ผม download โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome นะครับ ก็จะคลิกลงไปที่ปุ่ม download ครับ หลังจากนั้นจะกำหนดพื้นที่หรือโฟลเดอร์สำหรับเก็บตัวติดตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ download ครับ จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Save นะครับ หลังจากที่ตัวติดตั้งถูก download มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะไปที่โฟลเดอร์ download ครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าตัวติดตั้งถูกเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ download เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการติดตั้งตัว CapCut เวอร์ชัน Desktop โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวติดตั้งครับ หลังจากนั้นก็จะมีกรอบโต้ตอบปรากฏขึ้นมาเพื่อให้เรายืนยันว่าต้องการอยากจะติดตั้งโปรแกรม CapCut เวอร์ชัน Desktop ลงบนเครื่องหรือไม่ ตรงนี้ก็กดไปที่ปุ่ม Yes ได้เลยนะครับ ซึ่งในขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นกระบวนการติดตั้งโปรแกรม ซึ่งตรงนี้เราก็จะรอให้แถบสถานะที่แสดงความคืบหน้าในการติดตั้งโปรแกรมขยับไปจนครบ 100% ก่อนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรม CapCut เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าครบ 100% แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ตัวโปรแกรมก็จะทำการทดสอบหรือว่าตรวจสอบว่าเครื่อง computer ที่เราใช้งานอยู่ สามารถที่จะทำงานร่วมกับ CapCut ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ซึ่งอย่างกรณีของเครื่องผมตอนนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแจ้งว่าสามารถที่จะทำงานร่วมกับ CapCut ได้เป็นอย่างดี ซึ่งโดยปกติแล้วก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสเปค หรือว่าคุณสมบัติของเครื่อง computer สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า CapCut อย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นโปรแกรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างมือถือหรือแท็บเล็ต ดังนั้นในส่วนของเครื่อง computer หรือว่า notebook ที่มีหน่วยประมวลผลและหน่วยแสดงผลที่ดีกว่า จึงไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Confirm ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักในการใช้งาน CapCut เวอร์ชัน Desktop แล้วนะครับ ในกรณีที่ มีข้อตกลงในการใช้งาน หรือเงื่อนไขในการใช้งาน ก็อาจจะมีกรอบโต้ตอบปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Got it หรืออาจจะเป็นปุ่ม Accept ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในหน้าจอหลักของ CapCut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Maximize ตรงนี้ เพื่อปรับมุมมองพื้นที่การทำงานของโปรแกรมให้เต็มหน้าจอได้ และถ้าหากต้องการที่จะล็อกอินเข้าสู่ของระบบ CapCut ก็สามารถทำได้โดยคลิกไปที่ปุ่ม Sign in ครับ จากนั้นก็เลือกวิธีการยืนยันหรือว่าระบุตัวตน ซึ่งตรงนี้ผมจะเลือกไปที่ Sign in with Google นะครับ เลือกบัญชี Google ที่เราต้องการใช้ในการยืนยันตัวตน เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราผ่านกระบวนการตรวจสอบตัวตนเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Open CapCut เพื่อเริ่มต้นใช้งาน CapCut เวอร์ชัน Desktop ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตว่าที่มุมซ้ายบนของหน้าจอ CapCut จะมีไอคอนเป็นรูปโปรไฟล์ของเราปรากฏขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราก็สามารถที่จะใช้ CapCut เวอร์ชัน Desktop เพื่อสร้าง content ในรูปแบบต่างๆ ได้ตามความต้องการนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือการ download และติดตั้ง CapCut เวอร์ชัน Desktop เพื่อการใช้งานบนเครื่อง computer หรือว่า notebook นะครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ